อันวิชาเพลงดาบนั้น มันขึ้นกับฝีมือปัญญาสมาธิและจิตใจ จะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่ได้ แต่เอ็งอาจจะได้เปรียบคนทั่วไป เพราะมีสิ่งหนึ่งมากกว่านั่นก็คือกำลังเป็นพรสวรรค์ที่ได้มา เอาละ หยิบดาบขึ้น แล้วก้าวย่างไร่ลำตามข้า
ไอ้คำสอยล่ะขอรับหลวงตา มันไม่ร่ำเรียนวิชาดาบกับกระผมด้วยเหรือขอรับ
ไอ้คำซ้อยน่ะมันอยู่กับข้ามาก่อนเอง แต่ไม่เอาทานเอาขี้ใต้กับใครเขาสักทีดีแต่กินกับนอนเท่านั้น
ฉันเป็นคนรักสงบต่างหากอะจ้ะหลวงตา
โธ่ เองมันพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อแล้วก็สันหลังยาวต่างหากล่ะ ขืนเถียงอีกเดี๋ยวข้าก็เปรี้ยงเขาให้ อย่าไปสนใจเลยว่าคำลือ มาฝึกปรือเพลงดาบกับข้าดีกว่า
กระผมสัญญาว่า จะเป็นศิษย์ที่ดีของหลวงตา และตั้งใจฝึกฝนจนหลวงตาพอใจเลยขอรับ
มา งั้นเริ่มไหว้ครูก่อน ศิษย์ที่ดีต้องมีครูถึงจะเจริญได้ เอาละ ยกดาบขึ้นในท่าเทพนม ตามด้วยพรหมสี่หน้าสอดสร้อยมาลาเออ เข้าท่าเข้าท่าไอ้คำลือ อีกไม่ช้าเอ็งก็คือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่เฮ้อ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 
ท่านขุนศึก ท่านขุนศึกเมืองอิน
เรียกข้าทำไม มีอะไรข้องใจหรือว่าไอ้ฟ้อน
ข้าสงสัยในตัวท่านน่ะสิ องค์หญิงดวงแขน่ะ อุตส่าห์มาหาท่านจนถึงเรือนอย่างเนี้ย แถมยังขอให้ท่านช่วยสอนวิชาเพลงดาบให้ ทำไมท่านไม่รีบตกลงทันทีเลยล่ะ แต่กลับปฏิเสธชะเฉยๆเลย
ข้าไม่ได้ปฏิเสธองค์หญิงเลยนะไอ้ฟ้อน แต่ให้องค์หญิงดวงแขไปชวนองค์หญิงดวงแก้วมาให้ได้อีกองค์ก่อนถึงจะสอนให้
องค์หญิงดวงแขทรงน่ารักถึงเพียงนี้ แล้วยังทรงทำท่าเหมือนมีไมตรี
เอ็งไม่เคยเห็นองค์หญิงดวงแก้วนะสิ ทรงมีสิริโฉมน่าประโลมใจมากกว่าเป็นไหนๆ ใครที่เคยเห็นแก้วมณีย่อมจะไม่ยนหินสีอื่นๆในสายตาอีกต่อไป
ไอ้ฟอนจะได้มีโอกาสเห็นองค์หญิงดวงแก้วเป็นบุญตาบ้างไหมนี่
องค์หญิงไม่ใคร่ถือองค์เท่าไหร่ เอ็งคงจะมีโอกาสได้เห็นในไม่ช้า แต่จำไว้นะไอ้ฟอน ว่าดูแต่ตาเท่านั้น ห้ามทำอะไรหยาบหยาม แม้เพียงความคิดข้าก็ยอมไม่ได้นะ
ไอ้ฟอนไม่กล้าบังอาจหรอกจ้า ว่าแต่ องค์หญิงเนี่ยพอจะมีนางกำนัลที่พอดูได้บ้างไหมเผื่อไอ้ฟ้อนจะมีวาสนา
ถ้าข้าเด็ดดอกฟ้ามาอยู่ในมือได้เมื่อไร ข้าจะยกดอกกล้วยไม้อย่างพวกนางกำนันในให้เองเท่าที่พอใจเลยละวะ
<laughs> งั้นขอให้ท่านขุนศึกสมปรารถนาข้าจะได้อาศัยสมหวังด้วยยังไงล่ะ
<laughs> เออ
<laughs>
โอ้ยเจ้าพี่ดวงแก้วเพคะ ดวงแขเมื่อยขบไปทั้งตัวแล้วนะเนี่ย
น่าตีจริงๆเลยดวงแข ทำไมบิดตัวไปมาน่าเกลียดอย่างนี้ แล้วแตงโมของน้องน่ะเมื่อไหร่จะแกะสลักเป็นรูปดอกไม้ให้เสร็จสักที อ้าว ทำไมมันถึงได้แหว่งเว้าอย่างเงี้ย
เมื่อกี้องค์หญิงดวงแขแอบเสวยเข้าไปเพคะ
อย่าทำเป็นคนช่างฟ้องได้ไหมแม่ยี่โถเดี๋ยวก็เอาแตงโมยัดปากเข้าให้เท่านั้น ก็มันแกะสลักยากเต็มทีนี่เพคะเจ้าพี่ ดวงแขก็เลยกินซะให้หายเจ็บใจ
แล้วถ้าคุณเท้าอบเชยมาตรวจผลงานแล้วจะทำยังไง
ใครจะยอมทนฟังคุณเท้าอบเชยบ่นจนปากเปียกปากแฉะได้เพคะ ดวงแขเพ่นก่อนดีกว่า
อืม ตามไปดูน้องข้าสิมนทา เดี๋ยวดวงแขจะแอบออกไปหาเรื่องที่ไหนอ่ะสิรีบไปไวๆ
ไปเดี๋ยวนี้เพคะ
ยี่โถ เจ้าก็เอาแตงโมที่ข้าแกะสลักไว้เนี่ยไปทิ้งซะเดี๋ยวนี้
อ้าว แล้วไม่เอาให้คุณท้าวอบเชยตรวจหรือเพคะ
ก็ถ้าของน้องข้าไม่มี แล้วข้าจะอวดแต่ของตัวเองทำไม แล้วคุณเท้าจะบ่นว่าอะไรก็ให้ตำหนิเราสองคนด้วยกัน ไม่ใช่เอาดีแต่ตัวคนเดียวเท่านั้น
นี่แสดงว่าทรงเป็นพี่น้องที่รักกันจริงเพคะ ยี่โถขอให้องค์หญิงดวงแขทรงรักเจ้าพี่ ไม่น้อยไปกว่านี้เช่นกันนะเพคะ
จะเด็ดหนีเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมเพคะ ถึงได้เอาผ้ามาโพกเศียรแล้วฉลององค์เรียนแบบชายเช่นนี้
ถ้าคิดจะตามข้าไปเจ้าก็ต้องแต่งตัวให้เหมือนกันสิมนทา
แต่ว่า
ถ้าไม่แต่งเจ้าก็ไม่ต้องตามข้าไป
งั้นมนทาแต่งก็ได้เพคะ ว่าแต่วันนี้องค์หญิงจะเด็ดไปที่ไหน
ข้าก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันแค่กะว่าจะหนีหน้าคุณเท้าอบเชยให้พ้นเท่านั้น
ถ้าเช่นนั้นไปเที่ยววัดกันดีไหมเพคะ
จะบ้าเหรอแม่มนทาไปเที่ยววัดแล้วข้าจะสนุกตรงไหน
มนทาได้ข่าวมาว่าที่วัดใหญ่ท้ายเมืองมีครูบาคำปันเป็นท่านสมภารอยู่แล้วครูบาองค์นี้เมื่อหลายปีก่อนเคยเป็นขุนพลคู่พระทัยของท่านเจ้าเมืองนะเพคะองค์หญิง
จริงเหรอมนทา งั้นเจ้ารีบพาข้าไปที่วัดนั่นกันดีกว่า ในวัยเยาว์ข้ายังพอจำได้ถึงขุนพลคำปันที่ขี่ม้าเคียงข้างเจ้าพ่อออกศึกทุกครั้งไป ที่แท้ท่านมาบวชอยู่ที่วัดใหญ่นี่เอง เจ้าเร่งแต่งตัวเข้าสิข้าจะไปวันนี้นะไม่ใช่เดือนหน้า
เพคะเพคะมนทาจะแต่งตัวเป็นชายเดี๋ยวนี้เพคะ
มาเป็นคู่ซ้อมให้ข้าหน่อยสิวะไอ้คำสอย
ไม่ไหวข้าเหนื่อยจนลิ้นห้อยแล้วนะพี่
มีหน้าล่ะ เองถึงได้พูดไม่ค่อยชัดอย่างนี้ไง ที่แท้ก็ลิ้นห้อยออกมาคับปากนะเองเนี่ย
ใครจะไปสู้คนเก่งแล้วก็แข็งแรงอย่างพี่คำลือไหว อย่างพี่น่ะไปปั้มกับควายหรือช้างน่าจะเหมาะกว่า
เดี๋ยวก็เตะให้เท่านั้นเองอ่ะโอ้ น้อยเนี่ย ดันให้ข้าไปปล้ำกับควาย อ๋อถ้างั้นข้าซ้อมข้าคนเดียวก็ได้วะ
พี่คำลือเลยคว้ากิ่งไม้ออกมาร่ายรำทำดาบเป็นกันใหญ่ไม่สนใจว่าจะมีใครมามองไหมนั่นมีไอ้หนุ่มนั่งอ่อนสองคนมายืนดู
คนผู้นี้ท่าทางทะมัดทะแมงดีนะเพคะองค์หญิง
แต่ไม่รู้ว่าเวลาสู้กันจริงๆจะได้เรื่องสักแค่ไหน
อืมอืม อืม อืมอืม
ข้าเคยได้ยินมาว่า
อืม
พวกใช้กำลังมักไม่ค่อยมีปัญญาสักเท่าไหร่
อืม ถ้าน้องชายอยากจะนินทา ก็น่าจะมีความเกรงใจและก็พูดให้เบากว่านี้เพราะข้ากำลังหาคู่ซ้อมมืออยู่พอดี
นี่ อย่าทำอะไรองค์
ไม่ต้องตรงเข้ามาแล้วทำหน้าบึ้งขมึงทึงอย่างนี้ อยากให้ข้าเป็นคู่ซ้อมก็พูดกันดีๆก็ได้ เจ้ามีท่อนไม้ข้ามีดาบเหล็กไร้คมสำหรับซ้อมไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่มาลองกันสักเพลงดีไหม
งั้นก็ระวังให้ดี ข้าจะฟาดเจ้าด้วยท่อนไม้เดี๋ยวนี้เอ้า
โอ๊ยโอ๊ย อะไรกันพอมันฟาดไม้มาเท่านั้นถึงเราจะยกดาบรับแต่ก็เล่นเอาข้อมือแทบหักง่ามนิ้วแทบฉีกแล้วดาบหลุดกระเด็นจากมือไปทันที
ถ้าอยากเป็นนักดาบมีฝีมือเองต้องถือดาบให้มั่นมากกว่านี้ แล้วก็อย่าดูถูกคนที่ใช้กำลังอย่างข้า เพราะบางที ปัญญาเท่าหางอึ่งของเองก็ไม่อาจจะช่วยอะไรได้